พ่อครับ ผมเจ็บมากเลย เจ็บจะตายอยู่แล้ว ผมไม่รักษาเราได้ไหมครับ พาผมกลับบ้านเถอะ ผมคิดถึงแม่
ภายในบ้านของหมอยาประจำหมู่บ้าน เจ้าแดง ลูกของพลานทิ้งกำลังนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ใบหน้าอันสดใสไร้เดียงสา บัดนี้ซีดเผือกไปหมดแล้ว ดวงตาของพลานทิ้งแดงกลำเขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจราวกับโดนเข็มทิ่มแทงอย่างไรอย่างนั้น ความเจ็บปวดนั้นเลวร้ายเสียยิ่งกว่า บาดแผลที่เคยถูกหมีตะปบอย่างเทียบกันไม่ได้ เจ้าแดงลูกรัก อดทนอีกนิด พ่อจะหาทางรักษาลูกให้ได้ เมื่อลูกอาการดีขึ้นแล้ว พ่อจะพาเจ้ากลับบ้านนะ พลานทิ้งบีบมือเล็กๆข้างนั้นเอาไว้ ถ้าตนเลือกได้ ก็จะขอเจ็บแทนลูกทั้งหมด โดยมีสายตาของหมอยา จ้องมองสองพ่อลูกด้วยความสงสาร เอ็งทำใจเถอะไอ้ทิ้ง โรคนี้มันรักษาไม่ได้จริงๆ ข้าว่าเอ็งพามันกลับไปรักษาที่บ้านเถอะ พลานทิ้งหันควับไปมองหมอยาด้วยสายตาเอาเรื่อง พ่อหมออย่ามาพูดแบบนี้ให้ข้าได้ยินอีกนะ ยังไงเจ้าแดงมันก็ต้องหาย พลานทิ้งเดินลงมาจากเรือนรักษาของหมอยาด้วยความหมดอาลัยตายอยากเพื่อกลับไปยังบ้านของตน แต่ในระหว่างทางนั้นจู่ๆก็เดินสวนกับชายชราคนหนึ่งแต่งกายในชุดขาวซอมซ่อ แต่พลานทิ้งก็ไม่ได้สนใจอะไร ในขณะที่กำลังจะเดินจากไปนั้น ชายชราก็หันมาทักพลานทิ้งว่า ลูกป่วยเหรอ ข้ามีสูตรยาผีบอก แต่ตัวยานี้มันอยู่ในป่าภูเขาควายของประเทศลาวโน่น เจ้าจะกล้าไปเอามาหรือเปล่าล่ะ พลานทิ้งหันมามองหน้าชายชราพร้อมกับพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว ส่วนชายชราก็หัวเราะล่า พร้อมกับให้สูตรยากับพลานทิ้งไป พลานทิ้งก้มลงมองเศษกระดาษใบนั้น ก็พบว่าเป็นตัวหนังสือของโบราณ ซึ่งตนเองอ่านไม่ออก ในขณะที่เงยหน้าจะถามชายชราคนนั้น เบื้องหน้าของพลานทิ้งก็ไม่พบผู้ใดแล้ว ในสายของวันนั้นเองพรานทิ้งก็พาตัวเองไปยังวัดในหมู่บ้านเพื่อที่จะไปหาหลวงพ่อให้ช่วยแปลข้อความในเศษกระดาษนี้แต่เมื่อหลวงพ่อรับข้อความนั้นมาอ่านแล้วก็มีสีหน้าตกใจก่อนที่จะยื่นกระดาษใบนั้นคืนให้กับพรานทิ้ง มันคือชื่อของต้นสมุนไพรที่มีอยู่แต่ในตำนานนะโยม อาตมาว่าโยมอย่าไปเลย จะเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆแต่จะให้ฉันทนดูไอ้แดงมันทุกข์ทรมานแบบนี้ไม่ได้หรอกหลวงพ่อ หลวงพ่อเข้าใจถึงความรักที่พ่อมีต่อลูกดีด้วยความเมตตาท่านจึงให้น้อยซิดก้นกุฏิไปกับพรานทิ้งด้วย ถ้าแบบนั้นอาตมาจะให้เจ้าน้อยไปกับโยมด้วยก็แล้วกันนะ เผื่อมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้ พรานทิ้งและน้อยกราบลาหลวงพ่อพร้อมกับเตรียมออกเดินทางกันในทันที แม้จะเป็นเวลาใกล้พลบค่ำแล้วก็ตาม ด้วยว่ามีชีวิตของเจ้าแดงเป็นเดิมพัน ดวงอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าพรานทิ้งและน้อยเริ่มต้นเดินทางเข้าสู่ความมืดมิดแห่งป่าภูเขาควายประเทศลาวบรรยากาศยามค่ำคืนในป่าช่างวังเวงเหล่าสัตว์นานาชนิดส่งเสียงร้องราวกับเป็นลางบอกเหตุถึงสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ น้อยเอ็งกลัวหรือเปล่า พรานทิ้งเลือกที่จะใช้การถามเพื่อทำลายความเงียบหลังจากเดินเข้าป่ามาเป็นเวลานานน้อยมองหน้าพรานทิ้งแล้วก็ตอบด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย กลัวสิครับลุงแต่ถ้าเพื่อช่วยเจ้าแดงผมจะไปต่อ พรานทิ้งได้ยินดังนั้นก็พยักหน้ายิ้มเล็กน้อยและก็มั่นใจขึ้นเพราะว่าได้คนที่จริงใจอย่างน้อยมาร่วมทางด้วย ทั้งสองเดินทางต่อไปจนกระทั่งฟ้าดำสนิทและมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องแสงจางๆลงมายังพื้นดินนำทางเท่านั้น ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นรอบๆเสียงนั้นไม่ได้มาจากสัตว์ในป่าแต่เหมือนเป็นเสียงจากอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น ลุงได้ยินอะไรไหมครับ พรานทิ้งยืนนิ่งเพ่งสมาธิไปที่หูทั้งสองข้างเพื่อจำแนกเสียงว่าสิ่งนั้นคืออะไร จากนั้นจึงประทับปืนขึ้นบ่าด้วยท่าพร้อมเตรียมยิง พวกเราอาจไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ที่นี่ จู่ๆลมหนาวเย็นกว่าปกติพัดเข้ามาปะทะทำให้ต้นไม้รอบๆโอนเอ็นอย่างน่าประหลาดแล้วทันใดนั้นเอง เบื้องหน้าของพวกเขาก็พบกับยายแก่คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นโดยท่าทางที่ยายแก่นั่งนั้นเหมือนกับหมดอาลัยตายอยาก น้อยเห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสารจึงเดินเข้าไปดูว่าพอจะช่วยเหลืออะไรยายชราคนนี้ได้บ้าง แต่แล้วน้อยก็ได้ยินเสียงขึ้นไกปืนดังแกลกมาจากทางด้านหลังของตน จึงรีบหันไปดูก็พบว่าพลานทิ้งกำลังใช้ปืนลูกซองประจำกายจ่อเล็งพร้อมยิงไปที่ยายคนนั้นแล้ว เดี๋ยวก่อนลุงจะทำอะไรนะ น้อยพูดพร้อมกับโผเข้าไปแย่งปืนของพรานทิ้ง และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พรานทิ้งเหนี่ยวไกออกไป ทำให้วิถีกระสุนเบี่ยงเบนไปเฉียดหัวยายชราไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไอ้น้อยมึงมาขวางกูทำไม ลุงนี่มันคนแก่นะจู่ๆลุงไปยิงเขาทำไม แล้วยังจะมาว่าว่าฉันไปขวางลุงอีกเหรอ ไอ้น้อยเอ็งลองคิดดูดีๆ กลางป่ากลางดงแบบนี้ จะมียายที่ไหนมานั่งให้เอ็งสงสารเล่นกันวะ ถ้าไม่ใช่ผีโพงผีเป้า ก็ต้องเป็นเสือสมิงนั่นแหละ เอ็งหลีกไปข้าจะยิงมัน เดี๋ยวก่อนสิลุง มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่อย่างที่ลุงคิดล่ะ ลุงได้กลายเป็นฆาตกรเลยนะ เอาแบบนั้นก็ได้ถ้างั้นเอ็งดูให้ดีๆแล้วพลานทิ้งก็หยิบขวดที่แกเตรียมไว้ขึ้นมาในขวดนั้นถูกบรรจุเอาไว้ด้วยเลือดของข้างป่าที่เอาไว้ใช้เป็นส่วนผสมหลักของยาแก้ปวดเมื่อยที่บรรดาพลานป่าต่างรู้กันดีว่ามันให้ผลชะงักนัก จากนั้นพลานทิ้งก็บรรจงเทขวดเลือดข้างลงไปที่พื้นกลิ่นคาวเลือดของข้างเริ่มลอยฟุ้งตลบอบอวนทำเอาน้อยถึงกับคลื่นไส้อาเจียนออกมาแต่สำหรับยายชราแล้วมันตรงกันข้ามเพราะนอกจากจะไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนแล้ว กลับมีน้ำลายไหลออกมาจากปากแทนร่างกายเริ่มที่จะบังคับตัวเองไม่อยู่ทำให้ค่อยๆเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมา ร่างของยายชราเริ่มบิดเบี้ยวเส้นผมที่เคยขาวโพลนกลับกลายเป็นขนดกดำหนาสีดำสนิทตาสีแดงกล่ำจ้องมองพลานทิ้งและน้อยด้วยความหิวกระหายผิวกายกลายเป็นสีเขียวเข้มไม่ต่างกับสีของใบไม้ในบริเวณนั้น เห็นหรือยังล่ะไอ้น้อย นี่มันผีโป่ง พรานทิ้งพูดด้วยเสียงดุดัน ขณะนั้นน้อยตัวแข็งทื่อ รู้สึกหวาดกลัวจนแทบก้าวขาไม่ออก ผีโป่งที่เคยเป็นยายชราเริ่มคำรามเสียงต่ำและพุ่งเข้าหาพรานทิ้งและน้อยอย่างรวดเร็ว พรานทิ้งรีบเหนี่ยวไกปืนอีกครั้งกระสุนลูกซองเจาะเข้าไปที่กลางตัวของผีโป่งเสียงร้องโหยหวนดังลั่นป่าผีโป่งกระตุกด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะล้มลงกับพื้น แต่ยังไม่ทันที่จะสิ้นฤทธิ์ร่างของมันกลับค่อยๆลุกขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับตาแดงฉานที่จ้องมองพรานทิ้งไม่วางตา พรานทิ้งก็ล้วงมือเอาถุงเครื่องรางจากเอวออกมามันเป็นถุงผ้าขนาดเล็กที่มีอักขระเลขยันต์โบราณประทับเอาไว้อยู่แล้วพรานทิ้งก็ฉีกถุงเครื่องรางออกเศษผงสีขาวที่อยู่ข้างในถุงก็กระจายฟุ้งออกมาราวกับหมอกควัน พุ่งเข้าไปปกคลุมผีโป่งเอาไว้ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องดังสนั่นทั่วผืนฟ้าแสงสว่างวาบขึ้นกลางป่ามืด เสียงกรีดร้องของผีโป่งเงียบหายไปพร้อมกับร่างอันน่าเกลียดของมัน ในที่สุดทั้งสองคนก็เดินผ่านอุปสรรคทั้งหลายมาจนถึงจุดที่ลึกที่สุดของป่าภูเขาควายแห่งนี้ ถ้ามองไปรอบๆนอกจากต้นไม้ที่ขึ้นรกทึบแล้ว ก็ยังปรากฏเจดีย์เก่าแก่อยู่ และในบริเวณนั้นเองก็ได้ปรากฏต้นไม้สมุนไพรที่พรานทิ้งกำลังตามหาขึ้นอยู่ ต้นสมุนไพรนั้นรูปร่างแปลกประหลาดแถมยังมีแสงเรืองรองส่องออกมาทำให้ผู้พบเห็นรู้ได้ทันทีเลยว่าสมุนไพรต้นนี้ไม่ธรรมดา ลุงในที่สุดเราก็เจอแล้วเจ้าแดงรอดแล้วนะลุง พรานทิ้งยิ้มล่ารีบก้าวขาออกไปเก็บสมุนไพรต้นนั้นแต่ทว่าไม่ว่าจะออกแรงดึงอย่างไร ก็ไม่สามารถดึงสมุนไพรต้นนี้ออกมาจากพื้นดินได้ ไอ้น้อย ช่วยข้าอีกแรง ได้สิลุง เฮ้อ ทำไมรากมันแน่นอย่างนี้นะ ทันใดนั้นที่ด้านข้างของเจดีย์เก่าก็ปรากฏร่างของชายชราที่เป็นคนให้สูตรยาผีบอกกับพลานทิ้งมากำลังยืนกอดอกหัวเราะด้วยความสะใจ ดึงให้ตายก็ไม่ออกหรอก อยากจะได้ของดีของวิเศษน่ะ มันต้องมีการแลกเปลี่ยน ลุงต้องการอะไรฉันให้ได้ทุกอย่าง ข้าต้องการชีวิตของไอ้หนุ่มคนนี้ เอ็งให้ข้าได้ไหมล่ะ พรานทิ้งหันหน้าไปมองน้อยที่ตอนนี้ใบหน้าซีดเผือกไร้สีเลือดแล้วก็หยิบปืนจ่อเล็งไปที่น้อยด้วยสายตาอันเศร้าสร้อย นิ้วมืออันสั่นเทาค่อยๆเข้าไปในโกงไกปืนอย่างช้าๆแต่แทนที่น้อยจะรีบวิ่งหนีไป กลับยืนแน่นิ่งไม่ไหวติง พร้อมกับหลับตาลงช้าๆแล้วก็เอ่ยกับพรานทิ้งว่า เอาเลยลุง ไม่ต้องลังเล พรานทิ้งกระชับปืนเล็งไปที่น้อยอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้น้ำตาได้ไหลออกมาอาบสองแก้มถ้าเลือกไม่ยิงน้อยเจ้าแดงลูกรักก็จะต้องตายแต่ถ้ายิงน้อยลูกของตนก็จะรอดชีวิตและสุดท้ายพรานทิ้งก็หลับตาลงแล้วก็เหนี่ยวไกออกไป แต่ทว่าลูกกระสุนที่ออกจากรังเพลิงไปนั้นกลับวิ่งขึ้นไปบนฟ้าแทนน้อยค่อยๆลืมตาขึ้นมามองหน้าพรานทิ้งอย่างไม่เชื่อสายตา เรากลับกันเถอะ ข้ายิงเอ็งไม่ลงหรอกไอ้น้อย <laughs> ชายชราหัวเราะพร้อมกับเดินเข้าไปเก็บสมุนไพรนั้นขึ้นมาอย่างง่ายดายแล้วก็ยื่นให้กับพรานทิ้ง เอาเอาไป พวกเอ็งทั้งสองผ่านการทดสอบแล้ว นี่ถ้าพ่อหนุ่มนั่นมันวิ่งหนีไป หรือว่าเอ็งเกิดยิงใส่เจ้าหนุ่มนั่นขึ้นมาจริงๆแล้วก็ สมุนไพรก็จะสลายไปอย่างไม่มีวันกลับ ไป รีบไปช่วยลูกของเจ้าเถอะ ทั้งสองคนเล่งออกจากป่าภูเขาควายเดินทางอย่างไม่หยุดพักในใจพรานทิ้งเต็มไปด้วยความหวัง ทันทีที่กลับถึงบ้าน หมอยายืนรอพร้อมกับสีหน้ากังวล พรานทิ้งรีบเข้าไปบดสมุนไพรแล้วป้อนให้กับเจ้าแดงทันที เวลาผ่านไปเพียงไม่นานสีหน้าของเจ้าแดงก็เริ่มเปลี่ยนไปจากความซีดเสียวไปเป็นพองใสอีกครั้งหนึ่ง
พ่อผมรู้สึกดีขึ้นแล้วครับ
พรานทิ้งทรุดตัวลงข้างลูกชายกอดลูกแน่นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติไหลลิน น้อยยืนอยู่ไม่ไกลยิ้มกว้างด้วยความโล่งใจที่ภารกิจสิ้นสุดลงด้วยความสำเร็จ ท่ามกลางแสงตะวันยามเช้าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยบททดสอบมากมาย แต่ทั้งพรานทิ้งและน้อยก็รู้ดีว่า พวกเขาจะก้าวผ่านมันไปได้ ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้